สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับ Saosurin papearn ในตามแดดอีกเช่นเคยนะคะ มื้อนี้ก็สิพาท่านผู้ชมนะคะ ไปบุกป่ากันค่ะ ไปเบิ่งป่ากันค่ะ ว่าสิได้อีหยังนะคะสิได้ผัก หรือว่าสิได้ผลไม้นะคะ พี่น้องคะก็สิไปกันกับนี่แหละค่ะ เจ้าสี่ขาเนี่ยแหละค่ะหน้าหลานนะคะคิดตาหรอ
Toma. ¿Quieres el collar?
เดี๋ยวไปสิพายางไปนะคะสิพาเขาป่าค่ะ ตอนนี้ แต่งตัวให้ม้าก่อนค่ะ นี่นะคะย่างเล่นน้ำม้าเนี่ยแหละค่ะเดบ่มี อันอันตรายนะคะว่ามันก็ค่ำแล้วตอนนี้ก็ประมาณ สองทุ่มค่ะ นาลาปาราตรังกิลาปุกิโต ถอยหลังถอยหลังไทยเบิ่งไก่ค่ะนี่ค่ะที่ได้ยินเสียงไก่ไก่มันมาจากตรงนี้แหละค่ะเพื่อนบ้านนี่แหละค่ะปลูก ข้างหลังก็มีผลไม้ค่ะแต่ว่ายังบ่ทันใหญ่ปีนี้บ่ติดดอกค่ะดอก เฮาบ่ต้องเลี้ยงดอกค่ะไก่ถ้ากินแต่น้ำหมูก็พอละค่ะ <laughs> นี่นะคะมันใหญ่แล้วนะคะ ไร่ข้าวโพดนะคะ สอน เพื่อนหลังนี่ อุ้ยผลไม้นานาชนิดเลยค่ะ มีสุดสิ่งทุกอย่างเลยในสวนนี้เพื่อนเขาก็ใหญ่ บริเวณเขาก็กว้างเพราะว่าเขามาอยู่ด้านนอกไง สวนคนที่มาอยู่ด้านนอกอ่ะมีแต่หลังใหญ่ๆทั้งนั้น แต่ว่าคนที่อยู่ข้างในถึงประตูมัน อันเบิง ทางเขามันหน่อยๆหน่อยแต่ว่าข้างในน่ะมันเป็นสวนคือกันเด้อ เฮือนคนอยู่นี่ คือบางเทื่อเห็นประตูเขาหน่อยๆเก่าๆแต่เปิดไปวิมานนะคะ เพราะว่าเขาสิบ่ตกแต่งภายนอกเขาตกแต่งภายในแล้วก็ คนสมัยโบราณ อันสมัยเก่าน่ะ เขาสิบ่นิยมเฮ็ดเรือนแบบนี้หรอก มันจะเป็นเรือนแบบติดๆกัน เพราะว่าสมัยตะกี้นั่น ก็ยังว่าแหละก็รายได้น้อยเนาะสมัยตะกี้ หรืออาจพื้นที่ไม่เพียงพอนะคะ ที่มีจำกัดเขาก็เลยต้องเฮ็ดติดๆกัน ในทางเขาแต่ว่าข้างหลังเขามีเป็นสวนสวนบักใหญ่ยาวแล้วแต่ ค่ะ เรือนหลังนั้นดอกไม้กำลังงามเลย ไปทางลัดนะคะ เดี๋ยววันหลังปุยสิพาไปลักองุ่น <laughs> มื้อนี้ไปบุกป่าไปเบิ่งก่อนว่ามีผักบ่ นี่ค่ะ พอย่างออมมาด้านหลังนี่มันก็เป็นป่า ท่านผู้ชมหลากหลายนะคะก็สิถามว่า อ่าคน แถวนี้เขาปลูก ปลูกผักสวนครัวคือกันนำปุ๋ยบ่นะคะ คือสุบ้านเลยค่ะ คือยังครอบครัวมีพ่อแม่มีลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งเขาปลูกนี่ ปลูกคนหนึ่งก็กินกันได้ทั้งบ้านค่ะ เพราะว่ามันเยอะแยะเบิ่งสิล่ะ นี่เบิ่งสวน อ่านี่ค่ะผลไม้ป่าที่ปุ๋ยบาสิพามา เห็นไหมคะ มาเก็บ อันนี้มันก็คือตระกูลเบอร์รี่นะคะพี่น้องคะ อือหือ หวานมากค่ะ สเปนเรียกว่า Mora นะคะ ประเทศอื่นไม่รู้เรียกว่าอะไรนะคะ อย่างที่บอก คือต่างประเทศในแถบยุโรปผลหมอกผลไม้หรือว่าผักอย่างเนี่ย เขาก็สิมีคล้ายๆกันมีคือกันหมดค่ะ เพียงแต่ว่าการเอิ้นชื่อมันสิบ่คือกัน ปุ้ยอยู่สเปนปุ้ยก็เอิ้นตามภาษาสเปนนั่นแหละ พอได้มาโมนะล่ะ แล้วเราก็ได้ชิมผลไม้ป่าแล้วนะคะ เห็นบอก แล้วอันนี้มันคือต้นอะไรนะคะมันมีหน่วยหน่วย <laughs> ต้องทาให้มันใหญ่ปุ๋ยถึงจะรู้ว่ามันคืออะไรนะคะ อันนั้นมันต้น นี่ กัสตาญานะคะ อันนี้นะคะ หน่วยกัสตาญา ลูกเกาลัดค่ะ ต้นเกาลัดนั่นเป็นจังซี่เด้อค่ะ พี่น้องคะ พาชมนกชมไม้เนี่ยแหละค่ะ เห็นบ่ แนมเห็นกันอยู่บ่ เนี่ยค่ะ สุดยอดอยู่มื้อนี้นี่พามาย่างป่า ได้ผลไม้กินอยู่เด้ คือแบบว่าบ่ได้เอาถุงมาค่ะ บ่คิดบ่ฝันว่ามันสิสุกแล้ว เก็บชิมพ่อพ่อให้รู้รสชาตินะคะ นี่ค่ะ ดอกไม้ บาน นู่นแนมเห็นอยู่บ่งัว อ้าวปีนี้มองนั้นเขาปลูกทานตะวันค่ะโอ้ย เดี๋ยวมื้อหลังพามาส่องทานตะวันค่ะพี่น้อง กีดาโซลนะคะคือทานตะวันนะคะ ปิ๊บปะปิ๊บปะ โอ้ น้ำเยอะมาก Nala, ¿tú quieres lavar ducharse? ¿Eh? ¿Quieres en agua? ¿O no? น้ำเยอะดีมากเลยค่ะวันนี้ มาก็ ตูปาระ Ven aquí, yo te dejar este. Vételo. พาหมามาเล่นน้ำนะคะอาค่ะ น้ำใสมากเลยค่ะพี่น้องคะ ช่วงนี้ก็วุ่นๆอยู่แต่กับการเฮ็ดสวนเลยก็พอได้ย่างป่า เลยบ่รู้ว่ามันมี อะไรดีๆแถบนี้นะคะ Vete la balchase. Correct, bebe el agua, bébelo. Nala. Mira, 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 cariño. Míralo. ¡Pum! Míralo.
<laughs> ไปย่างไปเบิ่งผัก พามาเบิ่งผักชีลาว ว่ามัน ยังปงงามดีบ่ นั่นล่ะเบ้ง นั่นล่ะ อ่ะพาชม อีกค่ะ อุ้ยซูมค่ะซูมนี่แหละค่ะ ผลไม้ป่านะคะ ตอนแรกปุ้ยว่ามันยังทันสุก อื้อหือหวาน โมรา ตระกูลเบอร์รี่ เป็นผลไม้ป่า มันมีแบบบ่ป่านำเด้อค่ะ แต่ปุ้ยก็บ่เคยได้ปลูกดอกปุ้ยกินแต่ของป่าพอ เพราะว่ามันเยอะแยะเดี๋ยวมื้อหลังสิพาขึ้นไปข้างเทิงข้างเทิง มื้อนี้ค่ำแล้วคร้านขึ้น เสียดายบ่ได้เอาถุงมาเนาะ อืมจะอ่อนนี่เลยค่ะพี่น้อง แบบว่า ถ้าแบบสีแดงๆน่ะ เฮ็ดพริกเกลือ เฮ็ดพริกเกลือกินคือสิแซ่บ แบงกานั่นแหละ ต้นมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ต้นน้ำน้ำ ตระกูลเบอร์รี่ ประเทศอื่นภาษาอื่นไม่รู้เรียกว่าอะไร เห็นเพื่อนๆทำคลิปกันหลายคนอยู่ นี่ก็มันทั้งนั้นนี่ แค่ว่าแต่มองนี้มันบ่อุดมสมบูรณ์ ยังเลาะเบิ่งซื่อๆค่ะเข้าป่านะคะพี่น้องดู ดูบรรยากาศป่านะคะร่มรื่นมาก เป็นตาหอตำบักฮุงมากินเนาะ แต่บ่มีบักฮุงตำดอกค่ะมีแต่บักทั่วน้ำบักแตง เห็นแล้วก็สะอ่อนเด้ สีแดงๆนี่เป็นตา เฮ็ดพริกเกลือ โอ้โหสมมาก ดำๆนี่สิหวาน มีให้กินตลอดแนวค่ะ นี่หน้าหนาวคนก็มักเดินออกกำลังกายหม่องนี้คือกันค่ะ ปกติปุ๋ยมาบ่อยหม่องนี้เฉพาะหน้าหนาวนะ ย่างเล่นย่างหัวน้ำหมาปุ๋ยนี่แหละ ออกกำลังกาย เบิ่งนี่มันกำลังออกดอก ออกหน่วยยังทัน ยังบ่ทันดำ แต่ว่าปุ๋ยว่าทางนู่นน่ะ น่าจะดำแล้วล่ะ ต้นผักชีลาวอยู่ไสน้อ แห้งแต่บ่ได้ปลูกอยู่เขาคิดว่าของป่ามันมีเยอะ แต่ถ้าทางนี้มันตายหมดเพราะว่า มันบ่ฝนไงมันแห้ง ตายกอมันตายหมดนะ ถ้าไปเบิ่งทางหลังบ้านทางพุ่น เผื่อมี นี่ค่ะต้นมันเนี่ย ผักชีลาว อือหือหอมมากเลยค่ะ มาหาเบิ่งซื่อๆแหละยังไม่ทันได้อยากดอก นี่ก็มันค่ะต้นผักชีลาวกำลังดอก สามารถเอาเมล็ดมันไปหว่านได้ เพราะว่าถ้าเราแหวกดูข้างใต้นะมันจะมี ยอดอยู่ค่ะนี่ เห็นบ่นี่ก็มันค่ะ ผักชีลาวผักชีลาวสเปน คนสเปนเอาไปเฮ็ดชาพุ่นแล้วตากแห้ง มันแก่แล้ว มันก็เลยเป็นใบจังซี่ค่ะ โอเคค่ะ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Saosurin papearn ด้วยนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ มาค่ะ เก็บเบอร์รี่กินค่ะพี่น้องค่ะ ตระกูลเบอร์รี่ค่ะ Mora นะคะ กำลังแดง มีทั้งแดง มีทั้ง ดำ เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ กินตลอดทางค่ะ ไปเอาถุงมา เดี๋ยวมือล้างผ้ามาบุกป่าใหม่ค่ะ หืม หวาน โอเคค่ะ